ค่ะในช่วงเนชั่นระวังภัยวันนี้นะคะต้องถือว่าการแก้ปัญหายาเสพติดนั้นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายจริงๆนะคะเพราะว่าฝ่ายปกครองที่สัตหีบนั้นเขาประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการไปล่อซื้อนะคะพ่อค้ายาเสพติดโดยจับตัวได้ที่หาดพยูนใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่สัตหีบนี่จากที่เรานำเสนอข่าวมานี่ค่อนข้างจะบ่อยนะฮะแต่ก็เจ้าหน้าที่นี่ก็วางแผนลักษณะนี้แล้วก็รวบตัวได้ในที่สุด
ค่ะ
นะครับมาเตือนภัยกันนะครับกับเรื่องของยาเสพติดนะครับฝ่ายปกครองของอำเภอสัตหีบนะครับได้วางแผนอีกหนึ่งปฏิบัติการนะครับล่อซื้อยาเสพติดได้ที่ชายหาดพยูนครับ ก็เป็นในเรื่องของขนขายนะครับ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอสัตหีบชลบุรีครับพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสัตหีบครับ วางแผนให้สายลับล่อซื้อนะครับโอ้โหวิ่ง วิ่งอย่างนี้เลยนะ
มือมา ไฟอยู่ไหนวะ
ไม่น่ารอดนะครับดูแล้ว เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ ก็รวบตัวได้ในที่สุดนะครับ คนที่ถูกรวบตัวนี่ก็ชื่อนายวิษณุพุทธานะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอบ้านฉางนะครับ แล้วเมื่อค้นตัวก็พบยาบ้า ยี่สิบ เม็ดนะครับแล้วก็ธนบัตรล่อซื้ออีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ
หนีทำไม อ่ะ
ยาอยู่ไหนก่อนเบื้องต้น
ยาอยู่ไหน
ปากปิดโทรศัพท์ปิด
ก็ผมโยนให้พี่เขาไงพี่
กี่เม็ดครับ
โอ้ยเอางานสองอันเลยมีสี่ร้อยนะ เออ นานเปล่า
นมเมื่อกี้ยาไว้ตรงไหนลูก ไป
นี่แหละครับเป็นแผนล่อซื้อนะครับ ก็มีการซัดทอดกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนายปริญญานะครับผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่สัตหีบก็ให้การซัดทอดว่า
ทิ้งยาไงลูก
รับยาบ้ามาจากผู้ต้องหาจึงทำการวางแผนล่อซื้อไปอีกทอดหนึ่งนะครับโดยบอกว่าจะซื้อยาบ้าจำนวน
อ่ะมองกล้องลูก
ยี่สิบ เม็ดในราคา
อันนี้ยาเราใช่ไหม
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเจ้าหน้าที่ก็วางแผนทันที
ใช่ยาเราไหมครับ ใช่ใช่ไหมเรามาส่งเมื่อกี้ใช่ไหม
นะครับแล้วก็มีการนัดส่งยาบ้ากันที่ชายหาดพยูนนะครับ
กี่เม็ดครับ
ในที่สุดก็ถูกรวบตัวนะครับ
สิบเม็ดใช่ไหมเราขายในราคา
เมื่อรวบตัวได้หมดแล้วนะครับปรากฏว่า
พันห้าร้อย ยอมรับนะว่าขายยานะ
คนที่เป็นเอเย่นใหญ่นั้นชื่อตูนะครับอายุประมาณ
แล้วกี้หนีทำไมลูกเมื่อกี้หนีทำไม
สี่สิบปี
กลัวอะไรลูก หื
เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามตัวในตูเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
มาเลย ตังเราใช่ไหม
ยังอยู่กันที่ชลบุรีนะครับไปกันที่อำเภอศรีราชานะครับชาวบ้านในหมู่ สิบสาม ตำบลห้วยใหญ่อำเภอศรีราชาชลบุรีนะครับบอกว่าถนนไม่ได้รับการดูแลนะครับทุกวันนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะว่าพังจนน่าเกลียดเลยนะครับน่าเกลียดอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผู้ที่เกี่ยวข้องดูไปพร้อมๆกันนะครับคุณปรีชา เพาะพูลลงไปตรวจสอบครับ
พื้นที่มาที่หมู่ สิบสาม นะครับตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับหลังจากมีพี่น้องประชาชนนะครับร้องผ่านมาทางทีมงานของเรานะครับว่าในพื้นที่อำเภอบางละมุงตรงนี้นะครับได้รับผลกระทบโดยเฉพาะถนนนะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็จะเป็นสภาพถนนที่ทรุดลงนะครับต้องบอกว่าเป็น อันตรายอย่างมากสำหรับผู้ที่สัญจรไปมานะครับเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับตรงนี้เกิดอะไรครับพี่
สวัสดีครับ ครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าถนนนะฮะที่เรามาเรื่องนี้คือเรื่องถนนนะครับ เราจะเห็นว่าถนนเนี่ยได้ชำรุดพัง เสียหายอย่างมากเลยนะครับ เอ่อเห็นเห็นเห็นรถที่ผ่านไปมาเมื่อกี้ฮะ ก็หลบหลบนะเพราะว่ามันเหลือพื้นพื้นผิวถนนนิดเดียวเอง นะที่ที่ใช้ได้นะครับ ผมเกรงว่าจะได้อันตรายนะครับ
คือเคยมีอุบัติเหตุไหมครับตรงนี้
ครับเมื่อก่อนก็เคยมีอุบัติเหตุอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่า ไม่มีไฟฟ้าด้วยครับมืดด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดใหญ่นะครับ กินเลนมาถึงครึ่งเลนเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้ถนนนั้นทรุดตัวลงมานะครับชาวบ้านที่สัญจรไปมานะครับเดี๋ยวสังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวจะมีรถวิ่งผ่านไปมานะครับจะหลบซ้ายหลบขวานะครับต้องบอกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับใช่ไหมครับพี่เห็นว่า เยอะมากเลยแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับมีอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่ามันทางมันมืดด้วยครับผม
สร้างมากี่ปีแล้วครับพี่ตรงนี้
ก็ผมว่าไม่เกินสองปีนะฮะ
ไม่เกินสองปี
ฮะไม่เกินสองปีสองปีฝ่าๆเนี่ยครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็ เสียมาพังมาประมาณหนึ่งปีได้แล้วครับแต่ยังไม่มีหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐลงมาดูแลเลยครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเราจะลองพูดคุยกับชาวบ้านนะครับที่สัญจรไปมาโดยใช้เส้นทางนี้นะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับกับเส้นทางนี้ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นเส้นทางนี้
โอ้ไม่ไหวเลยครับ
ครับอันตรายมาก
อันตราย ยิ่งฝนตกนี่ไปไม่ได้เลย
เหรอครับ
ครับ
คิดว่าอันตรายมากแค่ไหนเพราะไม่มีไฟด้วย
ใช่ น่าจะตายอะพี่ถ้าตกลงไปเนี่ย
เหรอฮะพี่ผ่านเส้นนี้บ่อยไหมครับ
<laughs> ประจำครับ มาทุกวัน ต้องไปทำงานมาเส้นนี้ทุกวัน
อืม
อืม
เห็นไหมเห็นมานานยังฮะ
ก็ประมาณสักสามสี่เดือนแล้วครับ
สามสี่เดือนละ
ใช่ ช่วงหน้าฝนอะ
ช่วงหน้าฝน
มันมาพังช่วงหน้าฝน
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทีมงานเราลงมาพื้นที่นะครับต้องบอกว่าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาเส้นนี้นะครับต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่นะครับออกมาดูแลนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้นะครับเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับทีมงานของเราฝากยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าให้ออกมาดูในพื้นที่แห่งนี้ครับ
เราลงกันไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ข้าราชการครูจากหลายโรงเรียนนะครับได้รวมตัวการประท้วงสหกรณ์ออมทรัพย์นครศรีธรรมราชนะครับเป็นสหกรณ์ครูนะครับเนื่องจากว่าพบว่ามีการบริหารงานไม่โปร่งใสครับ วันนี้นะครับที่หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชข้าราชการครูกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับนำโดยนายสมควรรังสิมันตุชาตินะครับในนามกลุ่มผู้ผู้เดือดร้อน จากการดำเนินงานของคณะกรรมการสหกรณ์นะครับได้นัดแต่งชุดสีดำนะครับ แล้วก็รวมตัวกันเพื่อประท้วงการบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพร้อมทั้งได้วางพวงหลีดด้วยนะครับและก็ยื่นหนังสือให้กับผู้บริหารสหกรณ์เพื่อขอความเป็นธรรมเรื่องการบังคับหักเงินสมาชิกผู้ค้ำประกันการแจ้งอายัดเงินปันผล ก็เนื่องจากสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชนะครับได้แสดงข้อสงสัยว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสหกรณ์ได้ประกาศผลกำไรสูงถึงหกร้อยสี่สิบล้านบาทแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขกลับเหลือแค่หกร้อยสี่ล้านบาทเท่านั้นครับ ดังนั้นเงินที่หายไปหายไปไหนรวมทั้งการประกาศเงินปันผลปีที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้เหตุใดจึงเหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินหมุนเวียนในสหกรณ์สูงถึง สองหมื่น ล้านบาท แล้วก็มีสมาชิกทั้งหมด สองหมื่น รายมีผู้ใช้สิทธิกู้จำนวน หนึ่ง หมื่น ขออภัยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย เป็นวงเงินก็ราวๆนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทเยอะทีเดียวนะครับจึงสงสัยในการบริหารงบประมาณรายจ่ายในสหกรณ์ที่สูงอย่างผิดปกติและมีการชี้แจงผ่านสารนะครับที่นำมาแจกจ่ายโดยระบุว่าข้อมูลที่เผยแพร่ในสังคมออนไลน์ทำให้สร้างความเข้าใจผิดให้กับสมาชิก หลายรายนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นเท็จถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีผู้เสียหายเป็นหญิงสาวนะครับได้เข้ามาร้องทุกข์กับทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ ว่าเธอนั้นถูกลวงไปถ่ายแบบในที่สุดนั้นก็โดนข่มขืนนะครับวันนี้หลังจากที่ไป แจ้งความที่กองปราบปรามแล้วนะครับเธอได้มาเปิดใจที่นี่นะครับที่รายการชุมชนคนชอบช่วยนะครับลองไปฟังเสียงเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยบางช่วงบางตอนครับ
เข้าไปก่อน
ผลักลงบนเตียงแล้วก็หนูก็ถามว่า เอ๊ะนี่พี่มาทำอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อืม
คือเริ่มสงสัยแล้วค่ะ
คือผลักเรา ลงไปที่เตียงเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนั้นมีเขาคนเดียวที่รออยู่ในห้องอ่าเราเข้าไปก่อน
แล้วก็ ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าแบบเราก็
ถอดเสื้อผ้าตัวเองเลย หรือถอดเสื้อผ้าเราคะ?
เขาถอดเสื้อผ้าเราค่ะ
เออ
แล้วก็แบบมีการตบตีกันอะคือต่อสู้อะค่ะ
อืม ค่
ทำร้ายร่าง
ก็คือ
ะ ๆเราก็ต่อสู้
กายด้วยเหรอคะ?
ใช่เพราะหนูไม่ยอมหนูก็เลยต้อง
ค่ะ
เออ
ตบตีเตะต่อยเขาเพื่อที่จะแบบป้องกันตัวเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยังทำต่อ
คือน้องเขาก้มหน้าก้มตาเดินออกไปแล้ว คือเขาบอ
อืม
เสื้อผ้าก็ขาดด้วยครับ
กว่าคุณพ่อคุณแม่ตามอ่าตั้งแต่แรกแล้วแล้ว
อืม ค่ะ
หนูก็คือมันมืดด้วยแล้วหนูก็เห็นหน้าน้องเขาไม่ชัดว่า
ค่ะ
แบตหมด
สีหน้าเป็นอะไร กลัวที่บ้านว่าก็เลยรีบกลับหนูแต่
ค่ะ
อืม
คือหนูหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรพี่เขาก็บอกว่าให้เข้าไปถ่ายรูปต่อ
ตามเราเขาไปอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ?
อืมแล้วเราก็เข้าไป
ใช่ค่ะ
อา
คือเข้าไปคือเขาก็ให้ให้บอกให้เราเตรียมตัวในห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็สั่งเบียร์มากิน
อืม
อืม
แล้วเรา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 ก็คือออกออกมาออกมาจากห้องน้ำคือคือแต่งตัวถอดเสื้อผ้าเตรียมรอถ่ายอย่างเงี้ยค่ะพอถ่ายได้สักพักหนึ่งเขาก็เขาไม่เขาไม่พอใจ take ใหม่ take ใหม่จู่ๆก็คือบอกว่าถอดกางเกงในสิจะได้เห็นให้หมดหนูบอกว่าข้อตกลงมันไม่ใช่อย่างงี้ถ่ายคือถ่าย
อืม แต่ก็ตอนนั้นมีเขากับเราอยู่ในห้อง
ใช่ คือ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอสั่งให้ถอดกางเกงในหนูไม่ถอดคือคราวนี้เขาก็มาจับถอดแล้วก็ข่มขืนเลยค่ะ
ค่ะ
ครับนี่คือบางช่วงบางตอนนะครับพรุ่งนี้ชมครับผู้เสียหายสี่รายนะครับวันนี้มาแค่สองรายเปิดใจแบบเต็มๆนะครับในรายการชุมชนคนชอบช่วยนะครับบ่ายสองโมงสี่สิบห้าครับรายการสดครับมาที่คลิปเตือนภัยคลิปนี้นะครับก็เตือนภัยสำหรับคนที่จะข้ามถนนแล้วไม่ได้ดูซ้ายดูขวานะครับเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีเลยนะครับเจ้าของรถเบรกได้ทันครับไปชมครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ใต้สะพานนี่เองนะครับ เลยมาแล้วนะ อืม นิดเดียวเองนะครับ อ่าไม่มีไฟแดงไม่มีทางม้าลายด้วยนะครับและเป็นช่วงทางโค้งด้วยนะครับก็ต้องเตือนภัยกันนะครับ แหมเป็นวินาทีชีวิตจริงๆเลยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับมาที่คลิปปิดท้ายคลิปนี้นะครับเราเวลาเดินไปเที่ยวห้างนะครับบางทีก็ไม่สังเกตสังการนี่อาจจะประสบอุบัติเหตุอย่างหญิงสาวรายนี้ได้นะครับไปชมครับ นี่แหละครับเขากำลังจะวิ่งเข้าห้างนะครับปรากฏว่าไม่ได้ดูเลยนะครับว่ามีกระจกอยู่นะฮะ แล้วก็ วิ่งชนไปอย่างที่เห็นนี่นะครับ แหม โอ้โหพอแล้วครับแหมหวาดเสียว ครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเตือนภัยกันด้วยนะครับงานนี้ไม่รู้ว่าจะโทษใครโทษแม่บ้านดีหรือไม่เนี่ยเช็ดกระจก
ฮะ กรณีหลังนี่ผมเคยนะกระจกใสมากมองไม่ออกว่าข้างหน้าเป็นกระจกชนไปหลายรอบก็เคยฮะ
ใช่ ครับ เคยชนคุณนายเคยโดนชนใช่ไหมแบบแบบวิ่งแบบนี้เลยหรือไม่อะ
หัวเกือบแตก เดินช้าๆเดินช้าๆก็เจ็บ
เป็น
<laughs> ครับ
แล้ว
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะโอ้โฮ
ใช่
ครับ
ต้องระวังขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ